ความยากจนมีสาเหตุมาจากหลายประการ ดังกล่าวนี้การต่อสู้กับความยากจน จึงต้องพิจารณาแก้ไขให้ถูกต้องตามเหตุ ซึ่งจะต้องมีผู้ร่วมมือกันหลายฝ่าย โดยเฉพาะผู้ยากจน เพราะถูกโรคภัยเบียดเบียน หรือประสบภัยพิบัติ และผู้ยากจน เพราะมีบุตรธิดาอันจะต้องเลี้ยงดูมาก่อนนี้จะต้องแก้ไข ด้วยการให้ความสงเคราะห์เกี่ยวกับอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย และยารักษาโรคแต่ผู้ยากจน เนื่องจากยังไม่ได้นำกำลังและความสามารถออกมาใช้หรือยังไม่มีความรู้ในการประกอบอาชีพ จะต้องแก้ด้วยการแนะนำหรือช่วยจัดการบางอย่างให้บางครั้งอาจจะต้อง ช่วยในเรื่องทุนรอนตามสมควรระหว่างเวลาที่น้องถูกโรคร้ายคุกคามอยู่นั้น ได้ครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลาว่าจะทำอะไรได้บ้างเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้อื่น เพราะฉะนั้นเมื่อพี่ได้พูดนำทางเกี่ยวกับการฉลองที่น้องได้หายจากโรคร้ายนี้น้องจึงขอถือโอกาสนี้เล่าความในใจให้ฟัง เพื่อให้เห็นว่าถ้าทำอย่างนี้เงินทุกกหาปณะจะเกิดประโยชน์แท้จริงอย่างไรจริงอยู่ถ้าทำตามที่กล่าวมานี้จะต้องใช้เงินไม่ใช่จำนวนแสน หากเป็นจำนวนโกฏิแต่น้องก็ตั้งใจไว้แล้วว่าทรัพย์สิน ที่ท่านมารดาบิดามอบให้นั้นน้องจะขอแบ่งไว้เพียงบางส่วน สำหรับใช้สอยทั่วไปเท่านั้นส่วนมากนั้นน้องตั้งใจจะอุทิศไปเพื่อทำประโยชน์สาธารณะดังที่ได้กล่าวออกไปแล้ว โดยจะถือว่าเพื่อฉลองจากการหายจากโรคหรือถือว่าเพื่อบูชาพระคุณของพระบรมศาสดาผู้ทรงส่องประทีปแห่งชีวิตก็ได้พระควันกล่าวว่าดูก่อนกานดามณีพี่ยอมรับว่าในความคิดของพี่นั้นออกจะฉาบฉวยไม่ลึกซึ้งไม่ได้มีการไตร่ตรองเตรียมการไว้ล่วงหน้ามีความตื่นเต้นยินดีเพราะการหายจากโรคร้ายได้จึงอยากแสดงความยินดีนั้น ให้เป็นที่ปรากฏแก่ผู้คนทั้งหลายไม่ได้คิดทำงานสำคัญให้เป็นประโยชน์แก่คนมากอย่างที่น้องคิดถ้าคน เจ็บไข้ไม่สบายจะใช้เวลาในระหว่างที่เจ็บไข้ได้ป่วยนั้นคิดทำประโยชน์แก่ผู้อื่น เตรียมไว้ล่วงหน้าอย่างที่น้องคิดในคราวนี้ประชาชน ก็จะได้รับประโยชน์จากผู้เจ็บไข้ได้ป่วยเหล่านั้นเพิ่มขึ้นอีกมากมายพี่ขอแสดงความยินดีและชื่นชมในกุศล เจตนานี้อย่างยิ่งและจะขอร่วมบำเพ็ญประโยชน์นี้จะนอเต็มความสามารถคราวนี้ถึงคราวของนลันตาจะพูดบ้างเพราะกานดามณีได้กล่าวออกมาจนจบแล้วนลันตายิ้มก่อนที่จะกล่าวออกมาว่าภควันข้าพเจ้านั้นเห็นด้วยกัน กับความคิดของกานดามณีตั้งแต่เธอได้แจ้งความคิดทั้งหมดออกมาแล้วแต่ข้าพเจ้า เข้าใจว่าในขณะที่ยังไม่ได้ลงมือทำสิ่งใดลงไปนั้น เราอาจจะลองส่งความคิดของเราไปสู่ชาวเมือง โดยผ่านบทเพลงซึ่งข้าพเจ้าได้แต่งไว้สามเพลง ให้การดามณีได้ซ้อมมอขับร้องไว้แล้วก่อนหน้านี้ข้าพเจ้าจะดีดพิณคลอเสียยงของเธอไปด้วยถ้าท่านเห็นด้วยเราจะได้ส่งต่อไปยังวงดนตรีทั้งหลายให้นำไปร้องยังสถานที่แตกต่างกันเพื่อส่งความคิดของเราไปสู่มหาชนชาวกรุงกบิลพัสก่อนที่จะลงมือทำจริงขึ้นมาภควันพยักหน้าแล้วเอ่ยขึ้นมาว่า ถ้าเป็นเช่นนี้การดามณีน้องจงไปหยิบพิณกับกลองมาพี่จะให้เธอขับร้องให้นาลันตาเล่นพิณส่วนพี่จะเล่นกลอง เองหลังจากที่การดามณีนำพิณกับกลองมาแล้ว นาลันตาก็เริ่มกล่าวเนื้อร้องให้ภควันฟังชื่อบทเพลงแห่งความจนโดยมีเนื้อร้องว่า ดูก่อนความจนข้าพเจ้านอบน้อมแก่ท่านโปรดบอกข้าพเจ้าด้วยเถิดว่า ต้องทำเช่นไรข้าพเจ้าจึงจะพ้นจากเงื้อมือท่านได้มือของท่านช่างเอื้อมไปได้ไกลเหลือเกินขนส่วนใหญ่ตกอยู่ในกำมือของท่าน มือของท่านเอื้อมไปหาผู้ใดผู้นั้นแม้มีฐานะเป็นพระราชามหาเศรษฐีเป็นอำมาตย์ เป็นพ่อค้าเป็นใครก็ตามก็จะต้องตกอยู่ในห้วงของความทุกข์ระทมไม่เป็นอันกินไม่เป็นอันนอนดูก่อนความจนข้าพเจ้านอบน้อมแก่ ท่านโปรดบอกข้าพเจ้าด้วยเถิดว่าต้องทำเช่นไรข้าพเจ้าจึงจะพ้นจากเงื้อมือท่านได้ดูก่อนมนุษย์ทั้งหลายเรายินดีที่จะแจ้งให้รู้ทั่วไปว่า เรานั้นเป็นมิตรกับคนเกียจคร้านเป็นมิตรของคนฟุ่มเฟือยและคนลืมตัวเป็นมิตรของคนงอมืองอเท้ารอแต่โชคลาภวาสนาเป็นมิตรของคนที่ไม่ยอมหาความรู้เป็นมิตรของคนไม่ยอมฝึกฝนในการงานเป็นมิตรของคนและใจร้อนเพิกเฉยต่อการประหยัดและอดออมดูก่อนมนุษย์ทั้งหลายถ้าท่านอยากจะอยู่ห่างจากเราจงขยันหมั่นเพียรเถิดหนา จงใช้จ่ายอย่างเหมาะสมไม่เกินตัวจงอย่าเอามืองอเท้าเอาแต่รอโชค วาสนา นำพาจงเร่งหาวิชาความรู้จงเร่งฝึกหัด ให้เชี่ยวชาญในอาชีพจงเริ่มลงมือทำในวันนี้จงอย่าดูหมิ่น ในการประหยัดและอดออมแล้วท่านก็จะไม่ประสบพบกับเราอีกต่อไปการดามณีนั้นสามารถท่องเนื้อร้องได้แล้วจึงเริ่มขับร้องออกมาภควันก็รู้สึกกินใจไปกับเนื้อเพลงเปรียบได้กับเป็นเสียงของมารดาผู้มีแต่ความหวังดีในการสั่งสอนบุตรด้วยแววตาอันอ่อนโยนแล้วประคองกอดบุตรไว้แนบอกบางครั้งก็เหมือนเป็นเสียงกระซิบที่ให้กำลังใจแก่ผู้ท้อแท้ในชะตาชีวิตของตนเป็นเสียงที่คอยกระตุ้นให้ลุกขึ้นอีกครั้งด้วยความสดชื่นมีกำลังใจ แล้ว เริ่มทำงานที่สร้างประโยชน์แก่ชีวิตโดยไม่รีรออีกต่อไปพอเสียงร้องจบลงเสียงพิณ ก็เริ่มดังขึ้นเสียงกลองก็คอย ให้จังหวะอย่างแผ่วเบาภควันก็คิดต่อในใจว่าถ้าผู้ใดได้ฟังท่วงทำนองแล้วกับเนื้อร้องของเพลงนี้แล้วยังเกียจคร้านอยู่อีกก็น่าจะเป็นคนใจแข็งเกินปกติเพราะเริ่มจากจังหวะช้าๆในตอนแรกก็ค่อยๆเร่งเร้าขึ้นมากระตุ้นให้มีความกระตือรือร้นยังไม่รู้ตัวภควันยอมรับกับนาลันตหลังร่วมฟังร่วมบรรเลงเพลงจนจบแล้ว เลยว่าบทเพลงนี้เป็นคำสอนใจได้ดีเท่าๆกับการเรียกคนมาสั่งสอนตักเตือนแต่ที่น่าจะให้ผลได้ดีกว่า ก็คือถ้าปรับจังหวะให้ไพเราะเป็นที่ชื่นชอบของคนฟังแล้ว และก็จะมีการนำไปร้องได้ทั่วทุกหนทุกแห่งสะท้อนในใจความหมายของเนื้อเพลงไปกับทั้งผู้ขับร้องและผู้ฟังได้แบบเป็นวงกว้างไม่มีขอบเขตเลยความคิดของพระควันไปไกลกว่านั้นอีกเขามองหน้านาลันตาแล้วเอ่ยด้วยความปิติยินดีว่านึกออกแล้วนาลันตา พวกเราต้องไปช่วยกันสดับปรับฟังหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาที่เตือนใจคนในทางต่างๆให้มาก แล้วนำกลับมาแต่งให้เป็นบทเพลงไพเราะในแบบต่างๆแล้วส่งกระจายต่อไปให้วงดนตรีทั้งหลายนำไปบรรเลง ยังสถานที่ต่างๆในไม่ช้าคำสอนคำเตือนใจก็ จะแพร่หลายไปเป็นธรรมทานอย่างหนึ่งเราจะต้องอาศัยนักร้องนักดนตรีเปรียบได้กับพาหนะที่จะน้อมนำพระธรรมไปสู่มหาชนโดยทั่วไป ให้เป็นผลสำเร็จ แม้ว่าการนี้จะจำเป็นที่จะต้องใช้เงินเป็นการตอบแทนการกระทำให้เป็นไปตามที่เราวางแผนไว้ ให้สำเร็จผลดังเป้าหมายก็ตามนลันตากล่าวตอบแสดงเห็นชอบด้วยทุกคน จึงยิ้มแย้มเบิกบานด้วยยอความดีใจที่จะได้ทำประโยชน์ เป็นการบูชาพระบรมศาสดาให้สมกับที่พระคุณของพระองค์นั้นแผ่มาถึงบุตรเศรษฐีชาวกรุงกันมาผู้ออกบวชจนมีผลสะท้อนไปถึงการส่งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมารักษาการดามณีให้หายจากโรคร้ายได้ สำเร็จหลังจากนั้นไปไม่กี่วันชาวกบิลพัส ก็ได้เห็นลานหญ้าแห่งหนึ่งในพระนครได้ยกพื้นสูงขึ้นประมาณหนึ่งโดยรอบบริเวณมีการตกแต่งให้เรียบร้อยสะอาดตามีการจัดทำ ที่นั่งชั่วคราวรองรับคนได้หลายร้อยคนในตอนแรกไม่มีใครรู้ว่าสิ่งเหล่านี้เตรียมไว้เพื่อสิ่งใดกันแน่แต่เมื่อการก่อสร้างแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงได้มีประกาศให้ประชาชนทั่วไปพักผ่อนฟังดนตรีบริเวณนั้นได้เป็นเวลาห้าวันในเวลาช่วงตอนเย็นพอควันพราหมณ์หนุ่มจะมาร่วมชมการแสดงและเชิญชวนให้ผู้ฟังมาร่วมกันร้องไปด้วยกันงานฉลองของการหายจากโรคร้ายของการดามณีได้ เริ่มขึ้นแล้วงานก่อสร้างสถานที่ให้การรักษาโรคทั้งสี่มุมเมือง และการก่อสร้างอารามทางพระพุทธศาสนารวมถึงงานช่วยเหลือคนยากจนคนพิการทุพพลภาพและงานช่วยแนะนำคนให้ประกอบอาชีพกำลังทำให้กรุงกบิลพัสดุมีสีสันชาวเมืองรู้สึกสดใสมีพลังในการสร้างชีวิตใหม่ หลังจากที่ฤดูฝนได้ผ่านไปฤดูหิมะกำลังจะมาถึงงออีกครั้งในไม่ช้าสภาพของต้นไม้ใบหญ้าก็คงจะขาวโพลนไปด้วยหิมะฝูงนกน้อยใหญ่ ต้อคงจะพากันบินอพยพไปทางทิศใต้เป็นการชั่วคราวจนกว่าฤดูใบไม้ผลิจะมาถึง ถ้าจะบอกว่ามาถึงเวลานี้แล้วทั้งกานดามณีและนาลันตาได้ผ่าน ความลุ่มลุ่มดอนดอนแห่งชีวิตมาจนกระทั่งได้บำเพ็ญประโยชน์ ช่วยเพื่อนมนุษย์ ให้มีความสุขด้วยการตั้งสถานรักษาโรคด้วยการสร้างอารามสำหรับพระภิกษุสงฆ์รวมทั้งได้หาทางชักจูงให้กำลังใจกับประชาชนคนทั่วๆไปเพื่อให้มีความอดทนบากบั่นในการประกอบอาชีพ และการประหยัดอดออมไม่ท้อแท้ถอยในชีวิต ให้เริ่มเรียนรู้จากงานง่ายๆเล็กๆน้อยๆไปก่อนยิ่งกว่านั้น เพื่อดำเนินการสิ่งเหล่านี้พระควันยังได้สละเงินทองส่วนตนร่วมในการทำสาธารณกุศลในคราวนี้ด้วย และได้มีงานเด่นอีกส่วนหนึ่งที่สองสหายคือพระควันและนลันตาได้ร่วมกันจัดทำคือการ แต่งบทเพลงส่งเสริมพระธรรมแล้วส่งมอบให้นักร้องนักดีดพิณ หรือวงดนตรีไปบรรเลงเพื่อจูงใจ ให้ผู้ฟังได้รับทั้งความรื่นเริงบันเทิงและความนึกน้อมเข้าหาการประพฤติปฏิบัติดีในโอกาสต่อๆไปในทางธรรมขติยราชกุมารแห่งศากยสกุลอีกคู่หนึ่งทรงมีความรักใคร่กันจนกระทั่งได้กำหนดวันอภิเษกสมรสและงานเฉลิมฉลองอันเป็นมงคลเป็นวันงานขึ้นพระตำหนักใหม่ทั้งสองพระองค์นั้นคือเจ้าชายอมวตาและเจ้าหญิงแห่งศากยวงศ์ทรงผ่านพิธีอภิเษกสมรสและได้ขึ้นพระตำหนักใหม่เรียบร้อยแล้วพระบรมศาสดาทรงพิจารณาเห็นพระอุปนิสัยอันแก่กล้าที่จะ ได้ตรัสรู้ธรรมของพระอนุชาจึงทรงนำให้ได้บรรพชาอุปสมบทในไม่ช้าเจ้าชายอมวตาก็ทรงได้บรรลุผลสูงสุด เป็นพระอรหันต์พระองค์หนึ่งในพระพุทธศาสนาส่วนฝ่ายของเจ้าหญิงพระชายาก็ทรงได้รับความปลุกปลอบพระฤทัยจนค่อยคลายยอความโศกกำสลด พร้อมที่จะเสด็จออกผนวดเมื่อพระตถาคตโปรดประทานพระพุทธานุญาตให้สตรีบวชได้ในพระพุทธศาสนาตอนนี้เวลาได้ผ่านไปจนฤดูหิมะ ในภูมิภาคใกล้เคียงมาลัยบรรพตผ่านไปปีแล้วปีเล่าจนกระทั่งครบสิบปีจำเดิมแต่การที่พระบรมศาสดาเสด็จสู่กรุงกินพัส ในคราแรกกรุงกบิลพัสเกือบจะได้กลายเป็นนครแห่งตัวอย่าง ที่คนส่วนมากตั้งอยู่ในศีลในธรรมและมีความสนใจในการอบรมจิต ทั้งนี้เพราะพระราชาผู้เฒ่าผู้ทรงเป็นประมุขทรงได้บรรลุอนาคามิผลก่อนที่พระปิโยรสจะเสด็จ จากกรุงกบิลพัสไปพระอนาคามิบุคคลนั้นย่อมบริบูรณ์ในศีลทำให้บริบูรณ์ในสมาธิและทำพอประมาณในปัญญาเมื่อพระราชาทรงมีพระอาจารสมบูรณ์ด้วยศีลทรงแก่กล้าในสมาธิพระประยูรญาติซึ่งได้ประจักษ์ผลดีในพระพุทธศาสนามาแล้วตั้งแต่ได้สดับพระธรรมศาสนาครั้งแรกที่ราชอุทยานก็มีพระอัธยาศัยน้อมไปในศีลธรรม และกุศลจริยาโดยส่วนมาก ในระยะเวลาที่พระตถาคตเสด็จ จากกรุงกบิลพัสไป และ เจ้าชายสักยะหลายพระองค์เสด็จออกผนวชแทบทุกสกุลนั้นเจ้าชายซึ่งเป็นโอรสแห่งเจ้าชายอมาโตยะพระอนุชาแห่งพระเจ้าสุทโธนะไม่ได้เสด็จออกทรงเพศพรหมจรรย์ทั้งนี้ไม่ใช่เพราะไม่ทรงเลื่อมใสแต่เพราะทรงมีพระอนุชาอีกพระองค์หนึ่งคือเจ้าชายอรุณทรงปรึกษากับพระอนุชาว่าราชกุมารแห่งสากยวงศ์สกุลอื่นๆทรงผนวชหรือเตรียมการเพื่อทรงผนวชกันแล้วโดยมากเราสองพี่น้องเป็นชายทั้งคู่สมควรที่จะมีผู้หนึ่งผู้ใดออกบวชอีกคนหนึ่งจะอยู่ครองเรือน